สวัสดีชาว เค พี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับเทปเป้นะครับ Napon Suzuki เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาของวันนี้นะคือเรื่องป่า เราจะมาวาดป่ากัน หนึ่งใน key ที่ทำให้เราวาดได้ดีเนี่ยมันคือ reference เพราะว่าเราไม่มีทางที่เราจะจินตนาการจากหัวเนี่ยเราจะสามารถสเก็ตป่าออกมาได้เลยทันทีนะ คือมันมันเป็นอะไรที่ยากมากนอกเหนือจากว่าเราจะมีคลังภาพอะไรพวกนี้อยู่ในหัวมากพออยู่แล้ว เราถึงจะสามารถดีไซน์ป่าหรือดีไซน์ landscape อะไรเงี้ยต่อไปได้นะครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะยังไม่เคยวาด landscape มาก่อนก็แนะนำเลยนะครับว่า reference นะครับช่วยคุณได้ เดี๋ยวเราจะลองดูกันก่อนว่าในโลกใบนี้นะครับมันมีป่าประมาณกี่ประเภทใหญ่ๆ ถ้าเกิดเราลองแบ่งดูจริงๆแล้วป่าในโลกนี้จะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทหลักๆ ก็คือหนึ่งคือป่าเมืองหนาวนะครับป่าเมืองหนาวกับสองคือป่าเมืองร้อนเนาะเราจะแบ่งแค่แค่สองกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยแหละนะฮะทีนี้ลองมาดูป่าเมืองหนาวก่อนก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะครับเป็นลักษณะของป่าเมืองหนาวป่าเมืองหนาวเนี่ยมันจะมีมันจะมีเอ่อ character สองแบบใหญ่ๆนะก็คือเป็นป่าแบบป่า temperate forest นะครับป่า temperate forest กับป่า coniferous หรือว่าป่าสนไอ้ temperate forest เนี่ยคือป่าเมืองหนาวป่าที่อากาศเย็น character ของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นป่าที่เส้นตั้งเนี่ยเด่นมาก มันจะมีความชะลูดนะมี element ของต้นไม้ที่เป็นเส้นตั้งเนี่ยนะฮะทั้ง background ทั้ง middle ground แล้วก็ foreground เลยนะฮะส่วนป่าอีกประเภทหนึ่งนะก็คือป่าเมืองร้อน type เนี้ยนะครับจะเป็นป่าที่วาดค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลาย คือชนิดของป่าเนี้ยเป็นป่าที่มีสิ่งมีชีวิตนะฮะอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแล้วถ้าเทียบกับบรรดา landscape ทั้งหมดบนโลกใบนี้เลยนะครับป่าแบบ rain forest เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตเยอะมาก โอเค ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มวาดเนาะข้อควรกระทำของการวาด landscape ไม่ใช่แค่กับป่านะแต่ว่าเป็น landscape ในรูปแบบอื่นๆด้วย อย่างแรกก็คือเวลาเราวาด scene landscape เนี่ยเราไม่ต้องวาดทุกอย่าง แต่เราต้องรู้ว่าเราต้องวาดอะไรเนาะอะไรคือจุดที่เราจะโฟกัส อะไรคือจุดเด่น อะไรคือเนื้อเรื่องของภาพ อย่างที่สองนะครับก็คือ layer ของมันต้องชัด layer ของมันหรือว่า silhouette เนี่ยของมันต้องชัดอ่ะเดี๋ยวเราลองสเก็ตตามไปด้วยแล้วกันเผื่อว่าเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นมากกว่าแค่การพูดเฉยๆ นอกจากการแยก layer แล้วเนี่ยนะฮะถ้าลองสังเกตดีๆเนาะด้วยความที่ว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะหน้าตาของต้นไม้เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือการ grouping การกรุ๊ปให้ต้นไม้ที่หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกัน มันจะไม่ใช่ว่าเรามีต้นไม้ร้อยอย่างแล้วเราโปรยทุกอย่างลงไปนะครับอย่างนั้นภาพเจ๊งแน่นอน แต่ว่าเราจะ grouping เราจะอาจจะเลือกต้นไม้ที่เด่นที่สุดในภาพมาสักไม่เกิน ห้าถึงหก ชนิดเนาะอย่างห้าถึงหกชนิดก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะแล้วก็กรุ๊ปมันถ้าลองสังเกตดูมีฟอร์มหลักของตัวกิ่งต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็เถาวัลย์ข้างๆนี้ใช่ไหมครับสองด้านเห็นไหมเขาเขา grouping เอาเถาวัลย์ไว้ในก้อนเดียวกันนะ grouping ไว้แล้วก็ดันให้มันมาอยู่ระยะหน้าเห็นไหมครับด้วยการทำให้ value หรือทำให้ค่าน้ำหนักของมันเข้ม แล้วก็มีภาษาของต้นไม้ที่เป็นระยะ middle ground นะครับพวกนี้ช่วยสร้างบรรยากาศและสุดท้ายก็คือ background ที่อันนี้เป็นคล้ายๆกับน้ำตกอ่ะเดี๋ยวเราลองสเก็ตให้ดูเร็วๆก่อนนิดนึงแล้วกันนะ อ่าเห็นไหมฮะพอมิติมันชัด พอ layer มันชัดเนี่ย sense ของ depth sense ของมิติเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสองของเราก็คือเราจะต้องทำให้ layer มันชัดเจนนะฮะต่อมานะครับข้อ สาม ก็คือเรื่อง perspective กับ scale ไอเดียของ perspective เวลาที่เราวาด landscape เนี่ยก็คือเราต้องรู้ว่าหนึ่งคือของที่อยู่ไกลเนี่ยขนาดมันจะต้องเล็กลง ข้อสุดท้ายก็คือเราจะต้องศึกษาฟอร์มของธรรมชาติ ศึกษาฟอร์มของธรรมชาติในที่นี้ก็คือต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยนะครับหน้าตาของมันเป็นยังไง ก้อนหินหน้าตาของมันเป็นยังไง ใบไม้หน้าตาของมันเป็นยังไง ยิ่งเรารู้เข้าใจฟอร์มของธรรมชาติพวกนี้มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งวาดป่าออกมาได้มีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้นนะครับ จุดสำคัญในการ paint landscape นะครับ ข้อแรกก็คือเราไม่ต้องวาดทุกอย่าง ข้อ สอง ก็คือ layer มันต้องชัดใช่ไหมครับ มีระยะหน้า มีระยะกลาง ระยะหลัง แบ่งตัดขาดกันอย่างชัดเจน ข้อที่ สาม ก็คือ perspective กับ scale ใช่ไหมครับ ระยะหน้าสามารถอ้วนได้ พอถอยไปไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้น มันจะต้องแบนลงแบนลง แล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นเส้นนอนมากมากกว่านะครับ แล้วก็ของไกลเล็กของใกล้ใหญ่ใช่ไหมฮะ ของไกลเนี่ย contrast น้อย ของใกล้เนี่ย contrast มาก แล้วก็สุดท้ายก็คือศึกษาฟอร์มของธรรมชาตินะ นี่คือ สี่ ข้อ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราเข้าใจไอเดีย สี่ ข้อประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองมา demonstrate กันดู เราลองมาทำกันให้ดูนะครับโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ